นี้นะคะเราเริ่มกันที่บรรยากาศที่คณะรัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่และในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน สิบสี่ คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
รองนายกรัฐมนตรี รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่พระพุทธเจ้าข้า
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส นำรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณ ในโอกาส ที่ทรงพระกรุณา
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ในโอกาสที่คณะรัฐมนตรี ใหม่ ได้มาถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ ข้าพเจ้าขอแสดงความชื่นชม ในความตั้งใจของท่าน ทุกท่าน ที่จะปฏิบัติงาน โดยมีชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ประชาชนทุกคน ต่างก็ต้องการความสุข และความมั่นคงปลอดภัย การที่ท่านทั้งหลาย ซึ่งมีหน้าที่บริหาร กิจการบ้านเมือง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ได้ตั้งปณิธานไว้ อย่างถูกต้อง ว่าจะทำหน้าที่ อย่างดีที่สุด และประกาศปณิธานนั้น อย่างหนักแน่นเข้มแข็ง ก็จะเป็นการเพิ่มพูนกำลังใจ ให้แก่ตนเอง และเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ ข้าพเจ้าจึงขอเอาใจช่วยทุกท่าน และขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ สามารถ และด้วยความคิด จิตใจที่เป็นสุจริต เพื่อนำพาชาติบ้านเมือง ไปสู่ความเจริญมั่นคง อย่างยั่งยืน ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ปฏิบัติหน้าที่ ได้ด้วยดี และมีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน